กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีจ้า เจอกับช่องมาดามกำมะลอแล้วเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เจอกับช่องของน้องเปียวแล้วเนาะค่ะเนาะ อันเปียวกำลังมียอดผู้ติดตามใกล้สิถึงหนึ่งพันแล้วค่ะ ถ้าเปรี้ยวกลับไปซ่าหรือตอบข้อความผู้ใดซ่า เปรี้ยวก็ขออภัยด้วยเด้อค่ะ เปรี้ยวกำลังเร่งค่ะทุกคน <laughs> เปรี้ยวคือจั่งเต่าพี่น้องจ๋า คนอื่นเขาเฮ็ดกันไปหมด เปรี้ยวก็บ่ค่อยได้อิหยังสนใจ บัดนี้พอใกล้สิถึงหนึ่งพันพี่น้องจ๋า เริ่มเด้อบัดนี้พี่น้อง เริ่มตาตีตาล้านหายอดผู้ติดตามต่อ นั่นล่ะค่ะ สไตล์เปรี้ยว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าที่ยังอยู่เป็นกำลังแรงใจให้กัน แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เปรี้ยวก็อยู่หม้องเฮ็ดงาน อ่า เพิ่งกลับมา ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงสี่สิบแล้วค่ะ ตาเปรี้ยวบ่ซ้ำกันเด้อค่ะ ตาข้างนี้สินี่แน่เปรี้ยวเป็นไทรอยด์จ้ะ ถ้าเปรี้ยวพักผ่อนบ่เพียงพอหรือว่าตั้งแต่เปรี้ยวเป็นมามาเป็น YouTube เนี่ยค่ะ เปรี้ยวนอนดึกเที่ยงคืนพู้นน่ะ ตอบข้อความก็บ่ทัน ไปก็บ่ทัน ปานนั้นก็ยังบ่ทันหมู่อยู่จ้ะ <laughs> เปรี้ยวต้องขออภัยหลายๆ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เปรี้ยวก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเด้อค่ะ อันเปรี้ยวเกริ่นไปแล้ว เอ่อ เปรี้ยวเว้าวิดีโอที่หลังไว้ว่า อ่า แนวคิดแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนนะคะ คือเปรี้ยวอยากมาถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองนะคะ เปรี้ยวเป็นคนที่บ่ได้มีความความรู้เยอะแยะอิหยังนะคะ เปรี้ยวมาเริ่มต้นศูนย์ในเมืองนอกค่ะ ชีวิตเปรี้ยวก็ติดลบ แต่เปรี้ยวก็พยายามดิ้นรนนะคะ คือการที่เราเริ่มต้นในต่างประเทศแล้วเป็นภาษาที่สามไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แล้วเปรี้ยวบ่ได้มีโอกาสไปโรงเรียนเหมือนคนอื่น เปรี้ยวต้องทำงานเพื่อจะประทังชีวิต เพื่อที่จะให้อยู่รอดในต่างแดนนะคะ แล้วชีวิตก็เคยผิดพลาดอิหยังมามากมายนั่นล่ะค่ะ เราก็บ่ต้องไปเว้าถึง แต่เปรี้ยวจะมาเว้าให้ ให้ ให้แบบว่าให้คนที่กำลังทุกข์อะค่ะ มีกำลัง อ่า ลุกขึ้นมาสู้ รู้บ่เป็นหยัง เปรี้ยวนะคะพี่น้อง รู้บ่เป็นหยังเปรี้ยวจั่งได้ย้ายร้าน เปรี้ยวเคยถูกเหยียดค่ะพี่น้อง ถูกเหยียด อ่า ถูกเหยียดแล้วก็เคยมีปัญหากับหม้องเฮ็ดงาน อ่า อันนี้บ่ได้เว้าให้เป็นดราม่าเด้อค่ะ แต่สิเว้าให้ฟังเป็นแนวทาง แล้วก็สิเป็นกำลังใจให้กันนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ไปสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ เปรี้ยวเคยถูกเหยียด รู้บ่เปรี้ยวถูกเหยียดอิหยัง เปรี้ยวถูกเหยียดแม้กระทั่ง อ่า การงาน เปรี้ยวถูกเหยียดแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว อ่า เปรี้ยวถูกเหยียดแม้กระทั่งรูปลักษณ์ภายนอก เปรี้ยวถูกเหยียดหลายอย่างพี่น้องจ๋า อันแล้วมันมีผลเสียแรงมากสำหรับเปรี้ยว คือสุขภาพจิตใจเปรี้ยวบ่ บ่ดีเลยค่ะ สุขภาพจิตใจเปรี้ยวย่ำแย่มาก ย่ำแย่จนถึงขนาดนั่งอยู่ซื่อก็น้ำตาไหล แล้วก็ อ่ บ่อยากเสียความมั่นใจ แล้วก็ตอนนี้สุขภาพดีแล้วเด้อค่ะเลยสิมาเล่าสู่ฟัง แล้วก็อ่าบ่อยากไปเฮ็ดฮอดงาน เฮ็ดงานก็บ่เต็มที่ มีแต่สิร้องไห้แล้วก็มีหลากหลายค่ะพี่น้อง การที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน บางครั้งนะคะ ทุกคนอ่าเฮาเหงาค่ะ เหงาบ่มีพี่น้องบ่มีญาติบ่มีเพื่อนฝูงคือเหมือนอยู่เมืองไทย ความเหงานี่แหละค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราอยากมีเพื่อน อยากมีอิหยังแหน่ แต่มันก็บ่ได้ประสบความสำเร็จกับทุกกับทุกคนนะคะบ่ว่าเหตุผลอิหยังก็ตาม แต่เปียวจะมาเว้าเป็นแนวคิดให้ให้คนที่กำลังแบบว่ารู้สึกแย่ลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะ เปียวเคยผ่านจุดนั้นมาพี่น้องค่ะ เปียวทุกข์ใจหลาย แล้วอาชีพของเปียวเปียวบ่ได้นวดอย่างเดียวค่ะ เปียวต้องรับฟังปัญหาคนอื่นแล้วเปียวก็ซอยบำบัดลูกค้านะคะ เปียวบ่สามารถเว้าละเอียดเยอะได้นะคะ เปียวจะเว้าเกริ่นๆให้ฟังนะคะ แล้วตัวเปียวเองเปียวก็บ่พร้อมนะคะ เปียวเปียวท้อมาก แล้วเปียวจนเครียด เปียวก็ปรึกษากับแฟน จนสุดท้าย เปียวก็ย้ายกะทันหันค่ะทุกคนย้ายร้านกะทันหันหาร้าน พี่น้องเปียวเสียค่าใช้จ่ายหลายมาก เพราะว่าร้านเก่าเปียวมีกล้องติดติดวงจรแม่นบ่คะ แล้วก็เปียวต้องจ่ายย้อนหลังอะแบบว่าต้องจ่ายจ่ายไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ อยู่ประมาณหกเดือน แล้วก็จ่ายอิหยังอีกมากมาย แต่เปียวก็ยอมยอมเสี่ยงอะค่ะ เพราะว่าเปียวอยากให้สุขภาพจิตเปียวดีนะคะ พี่น้องจ๋านั่นล่ะ บางครั้งคนเราเลือกบ่ได้นะคะ ที่เราจะต้องทนอยู่กับอิหยังบางสิ่งบางอย่าง แต่ถึงมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องเราต้องลุกขึ้นมาสู้พี่น้อง การสู้บ่แม่นการบ่จำเป็นต้องไปด่ากับไผหรือว่า คือมาสู้ด้วยตัวเองอะค่ะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วคิดว่าสิ่งที่เราสิตัดสินใจเฮ็ดในตอนนี้บ่ต้องย้านค่ะ คิดซะว่าเราสิก้าวต่อหรือพอส่ำนี้ แต่ให้เวลาตัวเองนะคะ ให้เวลาตัวเองอยู่กับปัญหาอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง แค่เราเปลี่ยนแนวคิดพี่น้อง คิดทบทวนให้ดี แล้วก็ก้าวเฮ็ด ถ้าเราก้าวเฮ็ดตัดสินใจเฮ็ดอิหยังแล้วเราต้องคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับเรานั่นแหละค่ะพี่น้อง คิดเบิ่งว่าร้านเก่าเปียวอยู่แปดปีพี่น้องแปดปีเปียวฮักเปียวผูกพันแฮงแปดปีครึ่งอะพี่น้อง แล้วมันมีปัญหารุนแรงคักๆๆๆเลยสามปี แล้วก็ช่วงโรคระบาดมาอีกปีหนึ่งเต็มๆพี่น้อง เปียวสิเป็นประสาทว่าเอาละเราต้องทำอะไรให้มันดีกว่านี้ นั่นแหละค่ะพี่น้อง เปียวก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างใหม่เฮาไปคุยแล้วบ่เกิดประโยชน์เฮาไปเว้าแล้วบ่เกิดประโยชน์ ถ้าคนเขาไม่ชอบเราทำอย่างไรเขาก็ไม่ชอบเรา ไม่มีประโยชน์ค่ะ เราไปทำอะไรที่ให้คนที่เห็นคุณค่าในตัวเราดีกว่าไหม เราทำอะไรแล้ว คือคนร้อยคนน่ะ อาจจะมีเกียรติเราอยู่สองหรือสามคน แล้วอีกเก้าสิบกว่าคนล่ะ นั่นแหละค่ะเปียวก็เลยมาคิดว่า เป็นหยังฉันต้อง ต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้นั่นล่ะเปรี้ยวก็เลยตัดสินใจย้ายร้านนี่แหละเป็นเหตุผลค่ะทุกคน เว้าหลายมันสิยืดเยื้อแต่เปรี้ยวก็สิเล่าให้ฟังที่มาที่ไปนะคะพี่น้อง แค่เราเปลี่ยนแนวคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนพี่น้อง พี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะ บางครั้งชีวิตคนเรามันทับถมกันปัญหามากมายหลากหลาย เปรี้ยวเป็นหยังจั่งออกมาเว้าว่าติคะ เปรี้ยวอยากให้ทุกคนมีกำลังใจสู้ค่ะก็สิว่าเปรี้ยวเก่งเป็นโค้ชอิหยังซี้บ่แม่น เปรี้ยวอยากมาเผยแพร่ชีวิตในต่างแดนมาดามกำมะลอนะคะใช่มาดามกำมะลอแบบเปรี้ยวเนี่ย เปรี้ยวผ่านอิหยังมาแหน่ชีวิตเปรี้ยวบ่ได้สวยหรูนะคะ แค่เราพยายามนะคะทุกคนความผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในอดีตมันมีทุกคนค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องเยอะเรื่องน้อยเรื่องหลายหรือในปัจจุบัน ให้เราแค่วิเคราะห์ในปัจจุบันนะคะพี่น้องคะว่า มันมันโอเคยังมันดียังโอเค ซั้นเราก็พยายามเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอิหยังเราบ่จำเป็นต้องเปลี่ยน ครั้งเดียว ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆซิกแซกหาคือจั่งเราขับรถอะพี่น้องพู้นเจ้าของขับรถก็บ่เป็นฮ้อยก็บ่มีใบขับขี่ทำเป็นสอนเขา <laughs> นั่นแหละค่ะ คือจั่งเราสิขับรถเข้าไปในตรอกในซอยแม่นบ่พี่น้องเราก็ต้องแนมซ้ายแนมขวา แนมกระจกหน้ากระจกหลัง แล้วเราก็ตรงไปข้างหน้า แล้วก็ไปเลยจ้ะ นั่นแหละค่ะ เส้นชัยอยู่ตรงหน้า คือกันกับการเฮ็ดช่อง YouTube นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็มีการเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ นี่แหละค่ะชีวิตเปรี้ยวในต่างแดนก็บ่ได้มีอิหยังสวยหรูมากมายเปรี้ยวก็ รอเวลูกค้าเปรี้ยวจะนวดลูกค้าค่ะอีกบ่กี่นาทีเปรี้ยวก็พักเบรกโฆษณาแล้วก็สิกินกาแฟค่ะ นั่นแหละค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้น้องเปรี้ยวด้วยค่ะ ถ้าเปรี้ยวพูดผิดพลาดประการใดเปรี้ยวก็ต้องขออภัยด้วย ไปซ้ายอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อตอนนี้กำลังหาหลังคามามุงจากค่ะพี่น้องค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ